ค่ะ
เออหวัดดีจ้า มาชมสวนพี่ดำไง
โอ้ ใช่มาชมสวนพริกพี่ดำพริกสวยนะคะพี่ดำ
จ้า
อันนี้พริกอะไรคะพี่ดำหอมสุพรรณพี่ดำไปซื้อที่ร้านหนูใช่ไหมคะ
หอมสุพรรณ ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ต้นละสองบาทค่ะ
ต้นละสองบาทกี่กี่ต้นคะพี่ดำ
เก้าร้อยห้าสิบต้น
โอ้แล้วพี่ดำซื้อมา
โอ้โห
ปลูกได้เท่านี้เลยใช่ไหมคะ
จ้า
สวยมากเลยพี่ดำดกด้วยพี่ดำดูแลไงคะเนี่ยทำไม
อืม
อ่า
ดกมากมายเลยคะเนี่ย
ต้องถึงปุ๋ยถึงยาสิ
พ่อนี่พ่อซูมตรงนี้พ่อโอ้โหเนี่ยน่ะ
แล้วดูหญ้า นี่นี่
เม็ดสวยด้วย
นี่บอกว่าเริ่มมีเม็ดแดงเลยเห็นป่ะ
ใช่
อืม
แล้วพี่ดำถากหญ้าหมดเลยไม่มีหญ้า
อืม
รกเลยค่ะพี่
ไม่มี
ไม่มีหญ้าเลยเนาะ
ดำ
ไม่มีขี้เกียจให้มันรก
โอ้
มี
สวยมาก
มีมะเขือด้วย
มีมะเขือ
มีมะเขือด้วยเห็นไหม
กี่ไร่คะเนี่ยพี่ดำ
เออ
มีก็ว่าพี่บอลว่าห้าไร่แต่
มีกล้วยน้ำว้าด้วย
เขาปลูกกระท่อมไปร่องหนึ่ง
โอ
หัวท้าย
้
อืม
สวยสวยสวยจะเก็บได้แล้วใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
จะได้เงินแล
เอ้อเห็นไหม
วตอนนี้โลเท่าไหร่ไม่รู้
ก็พี่แบ๊วบอกไอ้หกสิบของเขามันพริกเก่าเขาบอกพริกใหม่ต้องได้เยอะกว่า
อ๋อ
แต่มันก็มีบางต้นที่ว่ามันหยิกมันอะไรอย่างเงี้ยอืม
คงจะได้แหละสักแปดสิบร้อยเนาะพี่ดำ
มันก็เป็นของธรรมดาเพราะว่า
ใช่
ไอ้หยิกเนี่ยเราไม่ได้ว่ากันหรอก
ใช่มันเป็นกับอากาศเป็นกับเพี้ยกับอะไรอะเนาะ
มันมันเป็นอากาศ อืม เนี่ยว่าเดี๋ยว
แต่ดกมากเลยค่ะพี่ดำ
พรุ่งนี้ แต่ดกยังไม่เห็นดกเท่าชุดแรกของพี่ดำ
โอ้ยเนี่ยดูที่เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมมีเม็ดแดงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้ะ มีเม็ดแดงแล้วพี่ดำจะได้เงินแล้ว
เนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ นี่เห็นไหมสวยไหม
อืม สวยสวยสวย
แล้วพี่ดำดูแลยังไงคะเนี่ยใส่ปุ๋ยฉีดยา
ใส่ปุ๋ยฉีดยาคนเดียว
จ้ะ
เอาเท่าที่กำลังเรามีเหนื่อยก็หยุด
อืม
เนาะ
อ๋อนั้นนั้นลงถั่วไว้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ลงถั่ว
เออนั่นไงถั่วที่เม็ดมาให้น่ะเป็น
ถั่วอื
ใช่
น่ะ
ม
แล้วไอ้รุ่นเดียวกันนะเนี่ยที่ว่าปลูกขนมอ่ะ
กำลังงาม กำลังงามเลยเนาะ
นี่ไปปลูกไอ้
พี่พี่
น้ำเต้าค่อมมันไง
จ้ะแล้วพี่ดำซื้อ
อืม
พันธุ์พริกหนูมาเดือนไหนคะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้มาถาม
เดือนพฤศจิกาไหม
ไม่ กา คงจะประมาณนั้นแหละ
โอ้ พริกนี่ก็ประมาณ เริ่มเพาะแล้วก็
พฤศจิกาธันวามกราเว้ยไม่ใช่ที่ก่อนดิก่อน
ตุลาปะ
เออประมาณนั้นแหละต้น
ปลายตุลา
เออ ประมาณตุลานั่นแหละไม่รู้
เนี่ยแต่ต้นนี้ดกมากนะ
อ๋อ จ้ะ ดกมากพ่อซูมซูมหนึ่งดกดก
อืม
ตามหลักมันจะต้องนี่นี่
ใช่
แล้วเวลาเรานั่งเก็บเนี่ย
เนี่ยแต่ก่อนผมก็ปลูกประมาณนี้แหละศอกหนึ่งอะแต่ก่อน
อันนี้มัน อืม
ยำ
อืม
อืม
นู่นน่ะโอ้
ก็บอกเริ่มมีแดงมีอะไรเลยเห็นป่ะ
อืมได้ผลผลิตแล้วนะ
เนี่ยใครมองไกลๆมันดำเกินไงมัน เนี่ยดูมาดูใกล้ๆดูเม็ดเลย
ไม่ต้อง
อืมนี่นี่นี่แดงเลยเห็นป่ะ
ดกมาก อืม
สวยมากมายเลย
อืม
เดี๋ยวให้มันแดงเนี่ยกะกิโลอืม
พี่ดำแม่ค้าเห็นอย่างนี้แม่ค้าก็ภูมิใจนะเนี่ย
อืมอ้าว
ลูกค้าซื้อพันธุ์พริกไปปลูกเอ้ยมาปลูกแล้วได้ผลผลิตงามอย่าง
เนี่ย นี่ นี่
โอ้ก็ได้
นี้แม่ค้า
อืม
ได้ถอดยอดไวเงินเนาะ
ดีใจมากเลยภูมิใจมากๆ
อืม
ถั่วเนาะ
เลย
นี่
เออ
เห็นไหมเริ่มแดงเลยเห็นไหม
ค่ะเริ่มแดงแล้วเดี๋ยวจะเก็บขายได้แล้ว
อืม
อุ้ยดีใจด้วยนะพี่ดำ
โอ้ อืม
ถอดยอดไวเงิน
สวยดกมากมายเลยเนาะ
เลยไม่ได้อากาศไง
อ๋อค้างค้างบวบเหรอ
อืมใส่ปุ๋ยแม่หมดเลยเนี่ย เอาบัวรดน้ำที่ดูแล้วกัน
อืมน้องมานะจริงๆนะ
อืม นี่
พี่ดำมานะ
บัว
ถั่วเนี่ย
มากมายเลยเนาะ
อืม
จะทำเนี่ยเนาะ
ดีเจ้ายามสงสารนะ เดี๋ยวเรือรถให้มันว่า อืม
เออ
ช่างเถอะ อืม
ขอบคุณนะคะพี่ดำ
ค่ะ
ที่ให้มาเที่ยวชมสวนพริกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สวนพริกสวยมากเลยค่ะพี่
ค่ะ
ขอให้พี่ร่ำรวยนะคะขอให้เก็บผลผลิตได้เยอะๆได้พริกแพงๆโลเป็นร้อยนะคะพี่
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะที่ให้พร
ค่ะ ค่ะ ว่าแต่ว่าพริกป่นไหมคะพี่
ไม่ปนค่ะ